เป็นค่าครูด้วยนะคะ แชร์ไปไม่เสียตังค์นะคะ กดใจส้มกดของขวัญเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อาจารย์โอสิริกรอภิรัตน์นะคะ กับ user เอ เจ โอสิริกรนะคะ ดูดวงเป็นการ เอ่อ การกุศลนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอแค่แชร์นะคะ ใจส้มของขวัญเป็นกำลังใจเท่านั้น ถ้า อยากจะดูดวงนะคะ ส่วนตัวนะคะ ทักแชทมาได้มีค่าครูของพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ข้างหน้านี้ดูเป็นเหมือนแบบ ช่วยเหลือคนนะคะ ข้างหน้านี้ดูเป็นแบบเหมือนช่วยเหลือคนนะ เอาอะไรไม่มากนะคะ ค่าเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ เป็นแชร์ไปไม่เสียตังค์นะคะ ส่วนจะให้ใจส้มหรือของขวัญนะแล้วแต่การให้กำ